ฮะ เอกชน เสีย4,000เลยเหรอ ถ้าบัตรทองรักษาได้ทุกที่ก็ดีสินะ
หยุด รู้ไหมคะว่าตอนนี้บัตรทองไม่ใช่ 30 บาทรักษาทุกโรค เป็นบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังค่ะ สมมติว่าคุณมีความจำเป็นจะต้องไปงานแต่งญาติที่ต่างจังหวัด แต่คุณมีภาวะปวดหัวปวดท้องหรือว่าเป็นไข้กะทันหัน หรือว่าคุณแม่ที่ไปกับคุณลืมยาโรคประจำตัว หรือแม้แต่คนที่ไปกับคุณเป็นแผลและต้องการการล้างแผล คุณสามารถที่จะเข้าหน่วยการให้บริการได้ทุกที่ เพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะคะ search ดูว่าจังหวัดที่คุณไปมีโรงพยาบาลไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง พอเวลาไปถึงแค่โชว์บัตรประชาชน แล้วบอกว่าคุณมาใช้สิทธิ์ OP Anywhere การรักษาปฐมภูมิรักษาได้ทุกที่ หรือว่า 30 บาทรักษาได้ทุกที่ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะรักษาได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวอีกต่อไปค่ะ